สวัสดีครับวันนี้ช่องdonut พาหานะครับ วันนั้นผมทำคลิปแบบไม่มีเสียงตลอด ตอนนี้ผมจะมาสอนสมัครหนึ่งเขียนชื่อ ชื่ออะไรก็ได้ของคุณ ผมชื่อโดนัทอะเอ้า อันนี้ผมบทการ์ตูนเขียนอะไรก็ได้ แล้วกดตกลง ถ้าเรากดอย่างนี้มัน จะไม่ได้นะครับ ให้กดสองอันนี้ ให้กด โอเค ให้กดสองอันนี้ ให้กดสองอันนี้สองอันเลยนะครับ แล้วก็กด ตรงนี้อีก ก็เลย นี่นะครับ แต่ผมมีอันนี้เวอร์ชัน 1.12 นี่คือการเลือกเวอร์ชันนะครับ จะเลือกยังไงก็ได้ของคุณ แล้วกดอันนี้ รอดาวน์โหลดกันนะครับ แล้วก็กด ตรงสีเขียว ใครไม่อยากรอก็กด skip ไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็จะขึ้นเมาส์มาให้ กดตรงนี้นะครับถึงจะมีเมาส์ อ้าวมืดไปหมดเลย เอาเป็นสีฟ้า โอเค นี่เลย กดอันนี้ นี่เลย สามารถเล่น game mode 1ก็ได้นะครับ game mode 2 game mode 0ก็ได้ game mode creative ก็ได้นะครับ นี่กดอันนี้ แล้วก็ กด รอหน่อยนะครับ มันต้องใช้เวลารอ ของผมมันจะดูแหลกๆนะครับ ต้องขออภัยที่มันแหลกนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันแหลก แต่มันแหลกเองนะครับ หมายถึงมันจะค้าง แต่ของผมมันค้างนิดเดียว เวลาผมทำคลิปมันก็จะไม่ค่อยค้าง มันคลิปต่างๆที่ผมพูดไม่มีเสียง เพราะผมพยายามอ่ะ ไม่จะ นี่ ความจริงมันต้องมีตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วย แต่มันโหลดเร็วนะครับ แหลกอยู่นะ ปิดก่อนนะครับ frame rate มัน drop ลื่นแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมดีใจมาก วันนี้ผมทำคลิปแล้วมันลื่น อ๋อมันยังไม่ได้เพราะผม ยังไม่รู้เวลาเลย นี่มันก็จะมองตามทิศทางของเรา เราจะเอาอะไรมาใส่ตรงนี้ก็ใส่ได้ครับ เป็นสองมือ อันนี้โหลดในแอป Play Store เลยนะครับ ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำ อันนั้นให้ดูนะครับ อะไรเนี่ย แอคออนเดชั่น นั่นแหละครับ มันสามารถทำได้เหมือนกันเลย นี่ ใส่เข้าไป สองดาบนะครับ นี่ ไปกดผิด ตายแล้ว ผมไม่กดดีกว่า เราผมก็ต้องรีบวิ่ง นี่คือหน้าปกคลิปที่ผมทำอันนี้เอาไว้ทำหน้าปกคลิป นี่ทำอย่างนี้ ซาเกลไอซาเกล สูตัวเสียงอะไรวะ โอ้ my god ตายแล้วฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันเจอมันเจอ่ะฉันต้องเข้าไปดูแล้ว นี่ มาดูกันว่ามันจะสนุกไหม ตายแล้ว ประตูผีเหรือเนี่ย ว่ายฉันตกใจ อยู่ที่ไหนฉันเจ็บคอจังเลย อะไรเนี่ยอ้าฉันตกช่วยฉันด้วย เอือ ต้องขออภัยกับเสียงโกนด้วยนะครับ เพราะว่า เนี่ยโกนดังเกิน ผมทำ ก็แต่ตอนคนนอนนะครับ แหลกไหมครับ ผมคิดว่าแหลกนะครับ เดี๋ยวผมสอนโหลดนะครับ ตกลงนะเดี๋ยวผมสอนโหลด ถ้าเราอยากตีพวกซอมบี้ให้กดอันนี้ ก็ต้องกดอันนี้ก่อนนะครับ ผมคิดว่าผมกดเองก็ได้นะครับแต่ ผมชอบเล่นไข่ซอมบี้นะครับ เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ผมชอบฆ่า นี่เลย อึ๊บ เนี่ยมันมีรูปดาบ enchant แล้วเรากดมันจะมีรูปฟันด้วยนะครับ นะจะมีรูปฟันด้วย ถ้าเราตีปกติมันก็จะไม่มีรูปฟัน ถ้าเราตีปกติแบบ ตีเร็วเกินไปก็จะเป็นแบบไม่ใช้ damage นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักว่าใช้ damage นะครับ คือการทำให้ความเร็วอะไรเนี่ย ที่นอนก็เหมือนเดิม การย่อการกดก็เหมือนกัน ผมเล่น ID นี้มันก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ใครที่เล่นไม่เป็น ใครที่อยากเล่นมาของแท้แต่ไม่มีเงินซื้อก็มาเล่นอันนี้ก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีหมดเวลาไหมอาจจะไม่มีเลยก็ได้เพราะผมเล่นมาหลายวันละ 2-3 วันละ สร้างมาตั้งแต่ นานละ ตรงนี้แหละที่ผมจะนึกว่า สร้างของ ถ้ามันไม่ถึงก็จะขึ้นขีดอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ถึงมันก็จะขึ้นขีดอย่างนี้ เราเล่นผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ลองนะ วันหลังเดี๋ยวผมพาน้องผมมาเล่นด้วย อะไรเนี่ย อ๋อมาชอบขึ้นมานะครับ นี่ผมกำลังทำคลิปโดยใช้แอปนี้ แอปแบบเวลาผมพูดแล้วมันได้ยินตรงนี้ เวลาผมพูดมันไม่ค่อยได้ยิน ผมก็เลยตัดสินใจ ทำคลิปทุกวัน ให้เป็นกำลังใจทุกวัน ทุกคนต้อง ติดตามผมให้ได้เลยนะ ต้องติดตามจริงๆเพราะผมแบบบางครั้งก็จะอาจมีข่าวสารอะไรก็ได้นะ โควิด-19 อะไรนี่แหละ อาจจะมีข่าวสารให้ทุกคนได้รับฟังกันเลยนะคะ ตรงนี้ frame rate เดี๋ยว ขอวางไว้ก่อนนะครับ frame rate อยู่ที่ โอเครู้ละผม ทุกคนห้ามรู้ไปห้ามมองห้ามรู้ เพราะว่า drop อ่ะ โอเค แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ จุ๊บ พูดผิด